สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1022 ต้วนหลิงเทียนคิดจากไป แต่เวินเยี่ยนจะปล่อยให้เขาไปหรือ คำตอบคือไม่ คิดหนีงั้นหรือ สองตาเวินเยี่ยนทอประกายเยียบเย็นขณะเดียวกันกลิ่นอายะเยือกพลันประตูออกทั่วร่างคนทะยานออกไปปานใต้ฝุ่นพัดกันชกรพริบตาก็บรรลุถึงเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนหยุดขวางเอาไว้กลางหาว ฉากนี้ช่างละไม้คล้ายคลึงสำหรับคนที่อยู่ในวังชินหัวก่อนหน้านี้นัก เพียงแต่ว่าคราวนี้ผู้ที่ขวางทางกับผู้ที่ถูกขวางทางกลับสลับกัน ตอนอยู่ในวังชินหัวเป็นต้วนหลิงเทียนที่ปราดร่างออกมาขวางเวินเยี่ยน แต่ตอนนี้กลับเป็นเวินเยี่ยนที่พุ่งร่างมาขวางทางต้วนหลิงเทียน คิดหนี ได้ยินเสียงเยียบเย็นของเวินเยี่ยนต้วนหลิงเทียนใส่ยะยิ้มมองแคลนกล่าวออกด้วยน้ำเสียงค่อนแคะ ได้ยินคำกล่าวด้วยน้ำเสียงค่อนแคะทั้งสายตาดูแคลนที่ส่งมาของต้วนหลิงเทียนโทสเวินเยี่ยนพุ่งปรีดขึ้นมาอีกรอบมวลพลังประตูออกท่วมร่างดั่งเพลิงไฟคิดลงมือซัดร่างต้วนหลิงเทียนให้ร่วงตกฟ้า แต่ในขณะที่นางกำลังจะลงมือต้วนหลิงเทียนพลันกล่าวต่อออกมาว่า ข้าแค่จะไปวิหารเป็นตายถ้าหากเจ้ากล้าพอก็ตามข้าไปที่วิหารเป็นตายเพื่อลงนามในสัญญาประลองเป็นตายกับข้า ข้าคิดว่าตอนนี้เจ้าคงอยากฆ่าข้ามากใช่หรือไม่ เช่นนั้นข้าก็จะให้โอกาสเจ้าได้บรรลุความปรารถนา วาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกดั่งอัศนียามแล้งที่ฟาดลงอย่างไร้ซึ่งการตั้งเขาสถานสะเทือนเวินเยี่ยนจนถึงแก่น ต้วนหลิงเทียนท้าเวินเยี่ยนประลองเป็นตาย วิหารเป็นตาย ลงนามในสัญญาประลองเป็นตาย เสียงของต้วนหลิงเทียนไม่เบากระทั่งยังจัดว่าดังนอกจากศิษย์ชั้นยอดทั้งอาวุโสเพลิงทองแดงที่เร่งรุดติดตามออกมาจากวังชินหัวแล้วกระทั่งเหล่าศิษย์ในจัตุรัสกลางที่ไม่ทราบว่ามีเรื่องราวอะไรกันยังได้ยินชัดถนัดหู อะไรต้วนหลิงเทียนคิดไปวิหารเป็นตายอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะแล้วคราวนี้ต้วนหลิงเทียนคิดลงนามในสัญญาประลองเป็นตายกับใครกัน เหล่าศิษย์ชั้นยอดบางคนที่ไม่รู้เรื่องราวมาก่อนก็เพียงได้ยินแค่เรื่องต้วนหลิงเทียนคิดประลองเป็นตายเท่านั้นแต่ไม่ทราบว่าจะเข็นฆ่ากับใคร หือคนที่ขวางอยู่ข้างหน้าต้วนหลิงเทียนมิใช่ศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนหรือไร เป็นศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนจริงๆด้วยอย่าบอกข้านะว่านี่ต้วนหลิงเทียนคิดท้าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนประลองเป็นตาย จังหวะนี้เหล่าศิษย์ชั้นยอดที่เพิ่งสังเกตเห็นเวินเยี่ยนก็กล่าวอุทานออกมาด้วยความตกใจ เวินเยี่ยนจะอย่างไรก็เป็นหนึ่งในสองศิษย์ที่แท้จริงสตรีที่มีพลังฝีมือโดดเด่นในบรรดาศิษย์ที่แท้จริงของลัทธิบูชาไฟพลังฝีมือรั้งอยู่ในอันดับ9ของทำเนียบยอดฝีมือเป็นธรรมดาที่จะไม่มีศิษย์ชั้นยอดคนใดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่รู้จักนาง พอเห็นต้วนหลิงเทียนกำลังเผชิญหน้ากับเวินเยี่ยนเช่นนี้ทำให้เหล่าศิษย์ชั้นยอดในจัตุรัสกลางสับสนงุนงงกันไม่น้อย ไฉนทั้งคู่ถึงไปมีเรื่องมีราวกันได้ ทว่าไม่นานหลังจากนั้นเมื่อเหล่าศิษย์ชั้นยอดที่มาจากวังชินหัวมาถึงพร้อมกับอาวุโสเพลิงทองแดงหลายคนเหล่าศิษย์ชั้นยอดที่ไม่รู้เรื่องราวก็พลันได้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันที ข้าเชื่อว่าต้วนหลิงเทียนกับศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนสมควรมีความแค้นกันมาก่อนแน่นอนหาไม่แล้วคงไม่ทำกับศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนถึงขนาดนี้หรอก ตอนแรกข้ายังสงสัยอยู่ไม่น้อยว่าไฉนแก้มข้างหนึ่งของศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนถึงได้บวมแดงเป็นรอยมือเช่นนั้นที่แท้ก็ถูกต้วนหลิงเทียนตบมานี่เอง ต้วนหลิงเทียนผู้นี้จะไม่ไร้กาจไปหน่อยหรือกับหยางเหวินก็ทีหนึ่งแล้ว นี่ยังคิดท้าประลองเป็นตายกับศิษย์พี่เวินเยี่ยนอีก มันมั่นใจในตัวเองมากนักหรือ ใช่เสแสร้งแสดงขู่ขวัญหรือไม่ เฮ้อเหอครั้งสุดท้ายไม่ใช่เพราะหยางเหวินมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนเสแสร้งแสดงลึกลับหรือไร แล้วผลคืออะไรเล่ามันตกตายคาสังเวียนเป็นตายไง อีกทั้งพวกเรายังต้องกระเป๋าฉีกเสียคะแนนสะสมไปมากมาย งั้นฟังจากที่เจ้าว่าเจ้าเชื่อว่าที่ต้วนหลิงเทียนกล้าท้าประลองเป็นตายกับศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยน เพราะต้วนหลิงเทียนมีพลังฝีมือสูงพอจะฆ่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนงั้นหรือ หลังจากได้รับทราบเรื่องราวความเป็นมาแล้วเหล่าศิษย์ชั้นยอดก็เริ่มสนทนากันอย่างคึกคักอีกครั้ง ฟังจากวาจาของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเผยให้รู้ว่าพวกมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนมีพลังฝีมือสูงพอจะฆ่าเวินเยี่ยนได้จริงๆแต่คนส่วนใหญ่ยังคงเห็นว่าต้วนหลิงเทียนยังห่างไกลเกินกว่าจะเทียบชั้นเวินเยี่ยนได้ สำหรับพวกมันแล้ว เวินเยี่ยนทรงพลังกล้าแข็งเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนมากเพราะพลังฝีมือของนางหยั่งรากลึงลงในหัวใจพวกมันมานานแล้ว ข้าไม่รู้จริงๆว่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนจะกล้ารับคำท้าประลองเป็นตายของต้วนหลิงเทียนหรือไม่ น่าจะรับแหละข้าว่าอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็หยามศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนให้ได้รับความอัปยศต่อหน้าผู้คนมากมาย ตอนนี้หากนางไม่กล้ารับต่อไปจะให้นางเอาหน้าไปไว้ที่ใด เฮ้อหากต้วนหลิงเทียนมันกล้าลงนามในสัญญาประลองเป็นตายกับศิษย์พี่เวินเยี่ยนจริงๆวันนี้มันได้ตายแน่ เหล่าศิษย์ชั้นยอดส่วนใหญ่ไม่มีใครดูดีข้างต้วนหลิงเทียนเลย ทว่าทันใดนั้นเองศิษย์ชั้นยอดที่เฝ้าจับตามองเวินเยี่ยนมาโดยตลอดพลันสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเร่งกล่าวออกทันทีเฮ้ยสหายพวกเจ้าไม่เห็นนั่นหรือไงศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนชักหน้าเครียดใหญ่แล้ว ท่าทางนางกำลังคิดหนักทั้งระวังตัวไม่น้อย ดูท่าคงไม่คิดรับคำท้าประลองเป็นตายกับต้วนหลิงเทียนง่ายๆหรอก วาจาของศิษย์ชั้นยอดคนนี้ทำให้สายตาของศิษย์ชั้นยอดทุกคนหันไปจับจ้องมองสีหน้าของเวินเยี่ยนเป็นสายตาเดียวกัน แน่นอนว่าหลังได้ยินเรื่องประลองเป็นตายจากต้วนหลิงเทียนสีหน้าเวินเยี่ยนย่อมเคร่งขรึมขึ้นมา นางยังนิ่งไปไม่ตอบอยู่นานสองนาน อย่าบอกข้านะว่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนเกิดกลัวต้วนหลิงเทียนมันขึ้นมาจริงๆไม่จริงน่า เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงจะอย่างไรศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนก็เป็นถึงยอดฝีมืออันดับ9ในทำเนียบไหนเลยจะไร้ความกล้าประลองเป็นตายกับศิษย์ที่แท้จริงหน้าใหม่อย่างต้วนหลิงเทียน ข้าจะไปรู้หรือไรหรือศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนคิดว่าการยอมรับคำท้าประลองเป็นตายกับต้วนหลิงเทียนเป็นการเสี่ยงโดยใช่เหตุหรือไม่ เหล่าศิษย์ชั้นยอดกล่าวออกด้วยความผิดหวังบางคนก็ส่ายหัวไปมา และเป็นอย่างที่ศิษย์ชั้นยอดพวกนี้พูดจริงๆตอนนี้เวินเยี่ยนกำลังหวาดกลัว ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวเรื่องวิหารเป็นตายและท้าให้นางไปลงนามในสัญญาประลองเป็นตายทำให้นางอดคิดถึงหยางเหวินขึ้นมาเสียไม่ได้ว่าอีกฝ่ายตกตายอย่างไรเมื่อเดือนที่แล้ว นางย่อมรู้รายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่ต้วนหลิงเทียนท้าหยางเหวินประลองเป็นตายเช่นนี้ ในตอนนั้นไม่เพียงแต่หยางเหวินกระทั่งศิษย์ชั้นยอดคนอื่นๆในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างก็คิดว่าต้วนหลิงเทียนพลาดบ้างวู่วามเกินไปบ้างรนหาที่ตายบ้างเพราะต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คู่มือของหยางเหวินเลย ดังนั้นหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนกับหยางเหวินไปลงนามในสัญญาประลองเป็นตายที่วิหารเป็นตายจริงๆศิษย์ชั้นยอดเกือบทั้งหมดจึงทุ่มแทงเดิมพันข้างหยางเหวินกันใหญ่ เพราะพวกมันคิดว่าผู้รอดชีวิตลงจากสังเวียนย่อมเป็นหยางเหวินไม่ผิดแน่ อย่างไรก็ตามตอนจบเรื่องราวกลับไม่ได้เป็นอย่างที่พวกมันคิด ต้วนหลิงเทียนฆ่าหยางเหวิน ศิษย์ชั้นยอดกว่า9ส่วนไม่มีใครดูดีต้วนหลิงเทียนที่เป็นศิษย์ชั้นยอดหน้าใหม่สักคนทว่าต้วนหลิงเทียนกลับฆ่าศิษย์ที่แท้จริงหยางเหวินลงได้ วันนี้ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง เป็นต้วนหลิงเทียนที่เริ่มกล่าวท้าประลองเป็นตาย อย่างไรก็ตามคราวนี้เป้าหมายย่อมไม่ใช่หยางเหวินแต่เป็นนางเวินเยี่ยน แน่นอนว่าเวินเยี่ยนย่อมมีความมั่นใจในพลังฝีมือของตัวเองแต่สำหรับนางต้วนหลิงเทียนคล้ายตัวแปรไม่ทราบค่า เนื่องจากต้วนหลิงเทียนคนนี้ยังเพิ่งเข้าร่วมลัทธิบูชาไฟไม่ถึงปีด้วยซ้ำกลับสร้างเรื่องราวจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งแท่นบูชาจตุรลักษณ์และดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้แล้ว นางเองก็ไม่ทราบว่าตอนที่ต้วนหลิงเทียนเข่นฆ่ากับหยางเหวินเมื่อเดือนที่แล้วต้วนหลิงเทียนใช่ยังเหลือไพ่ตายอะไรซุกซ่อนไว้อยู่อีกหรือไม่ ด้วยเหตุนี้นางจึงไม่กล้าตอบรับคำท้าประลองเป็นตายของต้วนหลิงเทียนออกไปทันที ไม่ว่าใครก็กลัวตาย นางเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เพราะตายไปก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ทำไมเจ้าไม่กล้างั้นเหรอ เมื่อเห็นว่าเวินเยี่ยนชักหน้าเครียดไปไม่ตอบคำต้วนหลิงเทียนพลันกล่าววาจาออกมาด้วยทีท่าน้ำเสียงหยามเหยียดทันทีในเมื่อเจ้ากลัวนักก็ไสหัวไปให้พ้นทางข้า สุนัขดีไม่ขวางทางผู้คน ได้เห็นทั้งได้ยินเรื่องราวบนฟ้าเหล่าศิษย์ชั้นยอดอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าไปมา ไม่ทราบในใจศิษย์พี่หญิงเวินเวินเยี่ยนคิดอะไรอยู่กันแน่นางกำลังจะเสียโอกาสดีๆในการชำระแค้นไปแล้ว บางทีเพราะการตายของหยางเหวินทำให้ในใจศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนใช่มีเงาอันใดหรือไม่เรื่องนี้อาจส่งผลต่อการตัดสินใจของนางไม่น้อย ศิษย์ที่แท้จริงอันดับ9ในทำเนียบยอดฝีมือช่างใช้การไม่ได้นักหากเปลี่ยนเป็นศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนที่อยู่ในอันดับ7ของทำเนียบยอดฝีมือต้วนหลิงเทียนไม่มีทางได้ใจถึงขนาดนี้หรอก นั่นมันก็แน่อยู่แล้วศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนร้ายกาจกว่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนตั้งเท่าไหร่ ในขณะที่ศิษย์ชั้นยอดกล่าวซุบซิบนินทาพวกมันยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวถึงการหรูเยี่ยนพี่สาวฝาแฝดของเคอเอ๋อที่มีอันดับ7ในทำเนียบยอดฝีมือศิษย์ที่แท้จริงออกมา ก็เพราะแบบนี้อย่างไรเล่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนถึงไม่อาจเทียบกับศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนได้เลย ลือกันว่าที่ศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนและน้องสาวฝาแฝดของนางถูกจับไปขังที่หอคุมกฎทั้งหมดล้วนเป็นเพราะศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนทั้งสิ้นเป็นนางที่มีอาจต่อกรกับศิษย์พี่หญิงใหญ่ได้ จึงต้องลอบกัดใช้หอคุมกฎเพื่อเขี่ยศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนออกไปให้พ้นทาง ข่าวลือนี้มันเชื่อถือได้หรือไม่ ข้าคิดว่าสมควรเชื่อถือได้ หากเป็นเช่นนั้นจริงศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนจะต่ำช้าเกินไปแล้ว ไม่อาจแข่งขันกับศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนได้ตรงๆก็จำต้องลอบกัดกันเช่นนี้หรือแพ้อย่างยุติธรรมยังมีศักดิ์ศรีมากกว่าชนะด้วยกลวิธีต่ำช้านัก ต่อให้ศิษย์พี่หญิงใหญ่การหรูเยี่ยนจะถูกหอคุมกฎลงโทษอันใด แต่ศิษย์พี่หญิงใหญ่จักเป็นเทพธิดาในใจของข้าไปตลอดกาลให้ตายชาตินี้ศิษย์พี่เวินเยี่ยนก็ไม่อาจแทนที่นางในใจข้าได้ ข้าด้วย ทันทีที่มีศิษย์ชั้นยอดเปิดประเด็นเรื่องการหรูเยี่ยนขึ้นมา ความเห็นของทุกคนก็แทบจะเป็นเอกฉันท์ต่างเข้าข้างการหรูเยี่ยนกันหมดสิ้นและคิดว่าการกระทำของเวินเยี่ยนมันต่ำช้าเกินไปอย่างไร้ศักดิ์ศรีนัก แม้ตอนนี้ศิษย์ชั้นยอดหลายคนจะยังเรียกเวินเยียนว่าศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนแต่เพียงฟังดูก็รู้ว่าเรียกหาอย่างขอไปทีในใจไม่ได้มีความเคารพอะไรเลยกลับกันยามเรียกหาการหรูเยี่ยนว่าศิษย์พี่หญิงใหญ่แววตาท่าทางของพวกมันแฝงความเคารพไว้ถึงขีดสุด เรียกว่าพริบตานี้เสมือนเวินเยี่ยนถูกผลักไสไปถึงสุดขอบเหว เวินเยี่ยนซึ่งแต่เดิมก็อารมณ์ขุ่นมัวไม่คงที่อยู่แล้วพอมาได้ยินเสียงซุบซิบนินทาต่อหน้าแบบนี้นางก็ปรีแตกทันที หุบปากให้ข้าให้หมด ทันใดนั้นเวินเยี่ยนพลันตะโกนเสียงแหลมเย็นเยียบคลื่นพลังไร้สภาพขุมหนึ่งปะทุระเบิดออกจากร่างก่อเกิดเป็นแรงกดดันไร้สภาพหนักอึ้งปานขุนเขาซัดกระแทกลงไปยังเบื้องล่างจนทำให้เหล่าศิษย์ชั้นยอดทั้งหลายถูกซัดจนเซกันทั่วหน้าเงียบปากกันหมดทันที อย่างไรก็ตามแม้เหล่าศิษย์ชั้นยอดเหล่านี้จะเงียบปากไม่พูดทว่าแววตาที่ใช้มองเวินเยี่ยนก็เผยความดูแคลนรังเกียจออกชัด เงียบมองเช่นนี้ยังให้ผลดีกว่ากล่าวคำไม่รู้เท่าไหร่ ฮือ เวิร์เนียนยาอมรู้สึกอับอายขายหน้าทั้งขุ่นครึ่งใจไม่น้อยเมื่อเห็นสายตาชิงชังหยามหมิ่นที่มองมาของเหล่าศิษย์เบื้องล่างแต่นางเลือกที่จะไม่สนใจแล้วหันไปมองต้วนหลิงเทียนพร้อมตะคอกคำออกมาเสียงเย็นต้วนหลิงเทียนข้าไม่คิดให้เจ้าตายสบายเกินไป ข้าจะค่อยๆทรมานเจ้าเช้าๆให้เจ้าอยู่ไม่สู้ตาย สิ้นคำกล่าวพลังเซียนต้นกำเนิดทั่วร่างของเวินเยี่ยนก็พุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งกลิ่นอายพลังกล้าแข็งหน้าพรั่นพรึงเริ่มแผ่ซ่านกำจายไปในบรรยากาศ หึแค่ยอมรับว่ากลัวเจ้ายังไม่กล้าจะพูดเยอะหาข้ออ้างทำอะไร พอต้วนหลิงเทียนได้ยินคำตอบของเวินเยี่ยน ก็แค่นคำกล่าวออกด้วยความดูถูกทันที หาที่ตาย เผชิญกับการยั่วยุครั้งแล้วครั้งเล่าของต้วนหลิงเทียนในที่สุดเวินเยี่ยนก็มีอาจทนไหวสืบไปพลังทั่วร่างระเบิดประตูออกมาดั่งเพลิงไฟ กลิ่นอายพลังเข้มแข็งของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์สองเปลี่ยนแผ่พุ่งออกจากร่างเวินเยี่ยนมากดดันในบรรยากาศพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่ามันร้ายกาจเพียงใด ปฐมเวทกลืนกิน แทบจะพร้อมๆกันกับที่พลังเวินเยี่ยนประตูออกต้วนหลิงเทียนก็ใช้เวทพลังสนับสนุนของเขาออกมาทันที เพียงเวลาชั่วพริบตาวังวนที่อุบัติขึ้นรอบกายก็สูบกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินโดยรอบจนเฮี้ยน ปีกอีกาทองคำ ต้วนหลิงเทียนไม่ลังเลไม่รอช้ายามเมื่อพลังเซียนสุริยันทั่วร่างถูกยกระดับถึงขีดสุดด้วยปฐมเวทกลืนกินเขาก็สำแดงเวทพลังเสริมท่าร่างออกมาอย่างต่อเนื่อง ปีกคู่หนึ่งอันลุกโชนไปด้วยเพลงไฟปรากฏขึ้นด้านหลังต้วนหลิงเทียนฉับไวปานอัศนีวาบลั่น และพริบตาดุจละอองไฟว่าปีกเพลิงคู่ดังกล่าวก็สะบัดลงอย่างแรง ทันใดนั้น ปง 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 เสียงแตกระเบิดของอากาศดังขึ้นถี่ยิบร่างต้วนหลิงเทียนพุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วอันน่ากลัว แทบจะพร้อมกันกับที่เห็นต้วนหลิงเทียนทะยานออกมาด้วยความเร็วสูงเวินเยี่ยนก็พลิกข้อมือเล็กเรียกกระบี่ร้อยอาคมเซียนออกมากระชับถือไว้เสือกกระบี่แทงจี้เข้าใส่ต้วนหลิงเทียนอย่างอำมหิต วุ้มมม ทันใดนั้นคนกระบี่คล้ายลำแสงเส้นหนึ่งพุ่งทะยานแหวกฟ้าผ่าอากาศออกไปฉับไวคล้ายไม่ว่าปลายกระบี่ทะลวงผ่านที่ใดกระทั่งแรงต้านทานของอากาศก็ถูกเพิกเฉยความเร็วของการพุ่งทะลวงแทงครานี้ยังฉับไวยิ่งกว่าความเร็วในการพุ่งทะยานมาของต้วนหลิงเทียนเสียอีก ในสายตาของศิษย์ชั้นยอดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้วนหลิงเทียนกับเวินเยี่ยนแทบจะคล้ายเป็นเงาเลือน อย่างไรก็ตามพวกมันยังพอสังเกตได้ว่าเวินเยี่ยนรวดเร็วกว่า พลังฝีมือเวินเยี่ยนร้ายกาจจริงๆจังหวะนี้อดไม่ได้ที่เหล่าศิษย์ชั้นยอดจะลอบกล่าวอย่างลับๆด้วยพลังเพียงเท่านี้ เจ้ายังกล้าท้าข้าประลองเป็นตายงั้นหรือ เมื่อเห็นว่ากระบวนท่าของนางไวกว่าต้วนหลิงเทียนและกำลังจะเสือกกระบี่แทงอีกฝ่ายได้สำเร็จเวินเยี่ยนก็อดยิ้มเย้ยกล่าวย่อออกมาเสียไม่ได้ กับพลังเพียงเท่านี้แต่เจ้าไม่กล้ารับคำท้าประลองเป็นตายของข้างั้นเหรอ ได้ยินวาจาของเวินเยี่ยนต้วนหลิงเทียนพลันตอบโต้กลับไปในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความดูถูกรังเกียจ หาที่ตาย วาจาตอบคำของต้วนหลิงเทียนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแทบไม่ต่างอะไรจากราดรดน้ำมันลงกองไฟผ่านให้เวินเยี่ยนยิ่งมีโมโหไปกันใหญ่ชั่วพริบตาความเร็วในการทะลวงแทงกระบี่ร้อยอาคมเซียนของนางก็คล้ายจะเพิ่มพูนขึ้นเล็กน้อย ได้เวลาจบเรื่องแล้ว ในขณะที่กระบี่ร้อยอาคมเซียนในมือของเวินเยี่ยนเจียนบรรลุถึงตัวต้วนหลิงเทียนก็ตัดสินใจลงมือสองตาหดหยีประกายเย็นเยือกแผ่พุ่งมุบวาบ ฟับ เสียงกระบี่ตวัดฉับไวปานหงฟ้าทะยานผ่านนภาดังขึ้น สำหรับผู้ชมทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างพวกมันเพียงได้ยินเพียงเสียงกระบี่แหวกฝ่าอากาศหากแต่ไม่เห็นว่าตวัดกระบี่อย่างไร และแทบจะพร้อมกันกับที่เสียงตวัดกระบี่ดังขึ้นร่างต้วนหลิงเทียนที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงก็ชะงักหยุดลงทันที แทบจะพร้อมกันกับที่ต้วนหลิงเทียนหยุดลงเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพลันดังขึ้นมันโหยหวนกวนใจของทุกคนให้ประหลาดใจนัก เคร้ง ขณะเดียวกันพลันมีเสียงโลหะตกกระทบพื้นดังขึ้นสนั่น ดึงสติของทุกคนให้กลับมาเข้าร่างอีกครั้งต่างหันมองไปยังแหล่งกำเนิดเสียงทันที เฮ้ยนะ นั่นมันกระบี่ร้อยอาคมเซียนของศิษย์พี่หญิงเวินเยี่ยนนี่ มองปราดเดียวเหล่าศิษย์ชั้นยอดที่อยู่ใกล้ๆจุดตกของวัตถุดังกล่าวก็จดจำได้ทันทีว่ามันเป็นกระบี่ร้อยอาคมเซียนของเวินเยี่ยน ติ่ง ติ๋ง และทุกคนยังอดตกใจไม่ได้เพราะข้างๆกระบี่ของเวินเยี่ยนยามนี้มันชุ่มโชกไปด้วยวงเลือดปานบุปผาเบ่งบาน เมื่อเห็นฉากนี้สองตาทุกคนพลันเบิกกว้างขึ้นมาทันใดทั้งหมดเร่งแหงนคอมองขึ้นไปยังร่างเวินเยี่ยนบนฟ้าทันที เวินเยี่ยนลอยร่างอยู่ตรงนั้นใบหน้าของนางซีดราวกระดาษสองตาเผยประกายหวาดกลัวออกมาให้เห็นเด่นชัด ตอนนี้เวินเยี่ยนคล้ายกระทั่งลืมเลือนที่จะหยุดเลือด และตอนนี้มือข้างที่ถือกระบี่ของเวินเยี่ยนก็ปรากฏรอยฟันอำมหิตลากยาวไปตามแนวเส้นเอ็นจากข้อมือไปถึงไหล่แขนเสื้อตั้งแต่ปลายจนถึงไหล่ฉีกเผยแนวโลหิตอันสยดสยอง เห็นได้ชัดว่าบาดแผลนี้ลึกนักทั้งน่ากลัวนักมันแทบจะผ่าแขนเวินเยี่ยนออกเป็นสองส่วนทว่ากลับลงมืออย่างแยบคายถึงที่สุดเพียงทำร้ายจนสาหัสแต่ไม่ทำร้ายนางถึงพิการ ชุดขาวบัดนี้ถูกโลหิตย้อมให้แดงฉานเลือดยังทะลักไหลร่วงตกฟ้าปานสายน้ำตก ด้วยความเจ็บปวดเวินเยี่ยนในที่สุดก็ดึงสติกลับมาได้มองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดผวาเร่งโคจรพลังห้ามเลือดยกใหญ่ ตอนนี้ในใจของนางเหลือเพียงความคิดเดียวเท่านั้น โชคดีที่นางไม่ตอบรับคำท้าประลองเป็นตายของต้วนหลิงเทียนก่อนหน้า เพราะกระบี่เมื่อครู่มันฉับไวเสียจนกระทั่งนางก็ไม่อาจมองเห็นอะไรได้เลย เป็นกระบี่ที่ว่องไวเหลือเชื่อ กระบี่นั่นไม่เพียงแต่จะสยบทำลายสภาวะเกรี้ยวกราดของกระบี่ร้อยอาคมเซียนของนางได้อย่างหมดจดยังฟันแขนขวาของนางแทบจะแยกเป็นสองเสียงทิ้งรอยแผลลึกอันสยดสยองเอาไว้ หากนี่เป็นการประลองเป็นตายกระบี่นั่นของมันคงฆ่าข้าไปแล้ว เรื่องนี้เวินเยี่ยนไม่คิดจะสงสัยแม้แต่น้อย กระบี่นั่นว่องไวเกินไปว่องไวถึงขั้นนางไม่อาจเห็นแม้แต่เงากระบี่ด้วยซ้ำ กระบี่เมื่อครู่เป็นอะไรที่นางไร้ซึ่งหนทางต่อต้านอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่อะไรที่ตัวนางในตอนนี้จะต้านทานได้ ด้วยเหตุนี้ทำให้เวินเยี่ยนดีใจหนักหนาที่ไม่ตอบรับคำท้าประลองเป็นตายของต้วนหลิงเทียน เพราะหากที่นี่เป็นสังเวียนเป็นตายหลักก็ต้วนหลิงเทียนคงไม่ลงมือเพียงแค่ฟันแขนนางจนบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้แน่เพราะขอแค่กระบี่ตวัดลากยาวไปอีกสักฉือไม่ว่าจะลำคอหรือทรวงอกล้วนสามารถสับสะบั้นได้อย่างง่ายดาย ยิ่งนึกถึงกระบี่เมื่อครู่มากเท่าไหร่เวินเยี่ยนก็ยิ่งหวาดกลัวมากเท่านั้นเหงื่อเย็นไหลออกท่วมร่างสายตาที่มองต้วนหลิงเทียนแฝงไว้ด้วยความหวาดกลัวระคนดีใจ อะไรเจ้ากำลังคิดอยู่หรือว่าโชคดีแล้วที่ไม่ยอมรับคำท้าประลองเป็นตายของข้า ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะใส่ยิ้มเย็นกล่าวออกด้วยน้ำเสียงค่อนแค้เมื่อเห็นสีหน้าแววตาของเวินเยี่ยน หากได้ยินวาจาประโยคนี้ก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะฟันกระบี่เมื่อครู่เวินเยี่ยนคงมีโทสะนักกระทั่งอาจจะบันดาลโทสะลงมือไปอย่างไม่ยั้งคิด แต่ทว่าตอนนี้นางปิดปากแน่นกระทั่งมีลมยังไม่กล้าผาย อย่างไรก็ตามลึกลงไปในแววตาของนางความเกลียดชังพลันลุกโชนขึ้นมาดั่งเพลิงไฟเพียงแค่นางพยายามระงับมันเอาไว้เต็มกลืน ถึงแม้นางจะรู้ตัวดีว่าตอนนี้นางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของต้วนหลิงเทียนแต่นางไม่มีวันเลิกรากับต้วนหลิงเทียนแน่ ความอัปยศที่ต้วนหลิงเทียนยัดเยียดให้นางวันนี้ต่อให้ตายนางก็ไม่มีวันลืม ทน ตอนนี้นางต้องทนไว้ อย่างไรก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนเอาไว้ให้ได้ ฟุบ ภายใต้สายตาของทุกคนร่างต้วนหลิงเทียนที่หยุดลอยอยู่เมื่อครู่พลันไหววูบคนบรรลุถึงเบื้องหน้าเวินเยี่ยนในพริบตา ทันใดนั้นสีหน้าของเวินเยี่ยนก็เปลี่ยนไปทันทีแต่นางไม่กล้าทำอะไรสืบต่อ ใครจะไปรู้หากนางเกิดเคลื่อนไหวต่อต้านอะไรต้วนหลิงเทียนใช่จะยิ่งทุบตีทำร้ายทรมานนางหรือไม่แม้ในลัทธิบูชาไฟจะมีกฎห้ามฆ่าหรือทำให้พิการแต่ไม่ได้ห้ามทุบตีให้เจียนตาย ไม่ใช่เมื่อครู่เจ้าบอกว่าจะค่อยๆทรมานข้าอย่างช้าๆหรอกหรือ ต้วนหลิงเทียนมองเวินเยี่ยนด้วยสายตาไร้อารมณ์กล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมยราวกับกล่าวเรื่องดินฟ้าอากาศ สีหน้าเวินเยี่ยนเปลี่ยนไปอย่างหนักแต่นางก็ไม่ตอบคำใด เพีย เสียงตบถนัดทานี้ดังชัดรอยมือแดงจ้ำช้ำเลือดพลันปรากฏขึ้นเป็นต้วนหลิงเทียนที่เห็นเวินเยี่ยนเงียบไปไม่ตอบคำเลือกที่จะตบหน้านางอีกข้างผ่านให้แก้มอีกข้างที่ยังอยู่ดีมีสภาพเหมือนกันกับอีกข้าง ฟืด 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 เห็นฉากดังกล่าวเหล่าศิษย์ชั้นย้อนยอดไม่อาวุโสเพลิงทองแดงถึงกับสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บพวกมันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะดุร้ายทั้งโหดเหี้ยมขนาดนี้กล้าตบหน้าเวินเยี่ยนซ้ำอยู่ๆก็ถูกตบจนหน้าสั่นอีกรอบเวินเยี่ยนยังรู้สึกสมองอื้ออึงไปบ้าง เมื่อนางดึงสติกลับมา แววตาที่ใช้มองต้วนหลิงเทียนก็ทวีความเกลียดแค้นชิงชังถึงที่สุดสองตาจ้องมองต้วนหลิงเทียนอย่างเยียบเย็น หากสายตาสามารถฆ่าคนได้ไม่ทราบต้วนหลิงเทียนจะถูกเวินเยี่ยนฆ่าตายไปแล้วกี่รอบ อะไรไม่พอใจงั้นเหรอ สายตาของเวินเยี่ยนที่มองมานับว่าขัดหูขัดตาต้วนหลิงเทียนนัก โดยเฉพาะเมื่อเขานึกถึงเรื่องที่นางเป็นต้นเหตุทำให้ลูกเมียเขาถูกหอคุมกดจับขังต้วนหลิงเทียนก็โมโหขึ้นมาไม่น้อย ภาวะ คราวนี้ต้วนหลิงเทียนกล่าวไม่ทันขาดคำยังไม่รอให้เวินเยี่ยนตอบอะไรเขาพลันสะบัดหลังมือฟาดหน้าเวินเยี่ยนอีกครั้งจนหน้านางสะบัดไปอย่างแรงคอแทบหัก ต้วนหลิงเทียนเจ้าต้องเสียใจข้ารับรองได้เลยว่าเจ้าต้องเสียใจกับเรื่องนี้ ภายใต้สายตาของผู้คนกว่าพันในจัตุรัสกลาง เวินเยี่ยนที่ถูกต้วนหลิงเทียนหวนหดจนหน้าหันสองครั้งติดๆรู้สึกเสมือนได้รับความอัปยศสูถึงที่สุดอับอายขายขี้หน้าถึงที่สุดราวกับโลกใบนี้ไม่มีอะไรทำให้นางต้องขายหน้ามากกว่านี้อีกแล้วอดไม่ได้ที่จะคำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเล็ดรอดไรฟัน เสียใจทำไมข้าต้องเสียใจ เพีย ต้วนหลิงเทียนใส่ยะยิ้มอำมหิตก่อนที่จะสะบัดมือฉับไวตบหน้าเวินเยี่ยนจนหันไปอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้คล้ายเวินเยี่ยนคล้ายได้รับบทเรียนจนรู้แจ้งนางเลือกที่จะไม่หันหน้ากลับมาและค้างอยู่เช่นนั้น แน่นอนหากใครสังเกตให้ดีจะพบว่า ตอนนี้สองตาของเวินเยี่ยนฉายแววเกลียดชังอันไร้สินสุดลูกตาของนางแทบจะถลนออกเบ้าร่างบางแข็งเกร็งสถานสั่นระริกไปทั้งตัว แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเครียดแค้นชิงชังและมีโมโหมากมายเพียงใดเวินเยี่ยนก็ได้แต่ฝืนทนกล้ำกลืนเอาไว้ เพราะนางไม่อยากถูกตบอีกแล้ว ไสหัวไป เมื่อเห็นเวินเยี่ยนถูกสยบจนไม่กล้าหืออืออะไรแล้วต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกขัดหูตานางเป็นที่สุดถึงขั้นคร้านจะมองนางสืบต่อแม้วินาทีเดียวตวาดขับไล่นางออกไปเสียงเย็นเตรียมเหินร่างไปให้พ้น ท่ามกลางสายตาของผู้คน เมื่อได้ยินเสียงตวาดขับไล่เราเห็นนางเป็นหมูหมาของต้วนหลิงเทียนเวินเยี่ยนก็ทำได้แค่กัดฟันจนหลังเลือดนิ่งเงียบไปไม่ตอบโต้ อันดับ9ทำเนียบยอดฝีมือศิษย์ที่แท้จริง มันก็แค่นั้น ก่อนเหินร่างจากไปต้วนหลิงเทียนกล่าวคำเหยียดหยามอีกครั้งเป็นการทิ้งท้าย ร่างเวินเยี่ยนแข็งเกร็งทั้งสถานขึ้นอีกครั้งทันใด จนเมื่อต้วนหลิงเทียนเหินร่างจากไปสักพักแล้ว นางถึงได้ลงไปเก็บกระบี่ร้อยอาคมเซียนที่ตกอยู่ด้านล่างกลับมาก่อนที่จะเร่งรุดจากไปทันทีทุกขั้นตอนไม่แม้แต่จะมองหน้าสบตาใคร อับอายขายขี้หน้าถึงเพียงนี้นางจะยังสู้หน้าใครได้ยังไม่อยากอยู่ที่นี่สืบต่อแม้วินาทีเดียว ต้วนหลิงเทียนข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปไม่มีวันข้าเวินเยี่ยนขอสาบานหากไม่ฆ่าเจ้าให้ตายเยี่ยงสุนัขข้าไม่ขออยู่เป็นคน ขณะเหินร่างจากไปเวินเยี่ยนก็ได้แต่ตะโกนกู่ร้องในใจอย่างกับแค้น หลังเวินเยี่ยนกับต้วนหลิงเทียนจากไปสักพักในที่สุดเหล่าศิษย์ชั้นยอดทั้งหลายก็คืนสติทุกผู้คนต่างหันมองสบตากันค่อยเห็นความประหวั่นพรั่นกลัวทั้งเหลือเชื่อในแววตาอีกฝ่าย พลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนมันร้ายกาจขนาดนี้เชียวหรือ ช่างน่ากลัวนักแค่กระบวนเดียวกลับปัดกระบี่ร้อยอาคมเซียนของเวินเยี่ยนจนกระเด็น กระทั่งทำให้นางได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนั้น หากกระบี่เล่มนั้นไม่จงใจฟันไปที่แขนของเวินเยี่ยนแต่เปลี่ยนเป็นลำคอหรือทรวงอกขึ้นมาล่ะก็ นางได้ตายแน่ เหล่าศิษย์ชั้นยอดทั้งอาวุโสเพลิงทองแดงอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกกับพลังฝีมือและความดุร้ายของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนผู้นี้ช่างโหดนักไม่คิดเลยว่าจะกล้าตบหน้าเวินเยี่ยนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนั้นหรือมันไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์และศิษย์พี่ของเวินเยี่ยนคือใคร ศิษย์ชั้นยอดบางคนกล่าวออกมาด้วยสีหน้าตื่น